ลุยกันเลย เตรียมความพร้อมกับทีมผู้กล้าโรโบคาโพลี ทุกทุกครั้งที่เรียกหาพวกเขาจะมาหาเราเสมอ คือเพื่อนแท้ของพวกเราโรโบคาโพลี เมื่อไร ต้องการให้ช่วยพวกเขาจะมาทุกเวลา โพลีว่องไวและยังกล้าหาญ แข็งแกร่งกว่าใครทั้งนั้น แอมเบอร์ ใจดีและมีไหวพริบ เฮลลี่ คนนำทางอยู่บนท้องฟ้า พร้อมช่วยเหลือทีมกู้ภัยผู้กล้าหาญโรโบคาโพลี กล้าเผชิญหน้าเรื่องได้ไม่ยากพวกเขานั้นพร้อมจะแก้ไข เพื่อนแท้ของเราทุกคน โรโบคาโพลี ส่งเสียงเรียก ให้นักตุกต้องโรโบคา โพลี
ตอนการล่าสมบัติ
ฮะ กระป๋องใส่ในนี้แก้วใส่ในนี้แล้วก็กระดาษใส่ในนี้ โอ้โอ้ โอ้ มันคืออะไรนะ อ๋อนี่มัน
แผนที่ขุมสมบัตินี่นา
โอ้โอ้ โอ้โพตี
นายจะไปหาจริงๆงั้นเหรอ
อะไรเหรอ
สมบัติไง นายมีแผนที่สมบัตินี่นา
นี่น่ะเหรอฉันไม่แน่ใจว่าจะใช่แผนที่สมบัติจริงหรือเปล่านะสิ
มันคือแผนที่ขุมสมบัติอย่างแน่นอน
ถ้างั้นฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ
เราสองคนก็ต้องไปหาสมบัติไงล่ะรู้กันแค่นายกับฉันเท่านั้นนะ
อ๋อ
อืม
โพตี
อ๋อ
ฮะเฮ้ยฮะ
ทำไมนายมาช้านักล่ะ
<laughs> ฉันมัวแต่เตรียมของอยู่นะสิ
อ๋อว่าแต่ว่าเราต้องไปที่ไหนกันงั้นเหรอ
อืม เราควรจะตรงไปนะแล้วก็จะเห็นตรงสามแยกมันจะเป็นทางเข้าสู่หุบเขานกฮูก ตรงนั้นไงล่ะ
เอาล่ะงั้นไปกันเลย
อ๋อ รอฉันด้วยสิโพสตี้
ต้องรีบกันหน่อยนะเดี๋ยวจะค่ำมืดซะก่อนนะ
ฮะเข้าใจแล้ว
ถ้าพรุ่งนี้เธอไปเข้าค่ายกันก็จะได้เรียนรู้อะไรอีกมากเลย
เธอจะได้เรียนรู้วิธีดับไฟด้วยนะ
ที่สำคัญเธอก็จะได้เรียนรู้วิธีช่วยเหลือเพื่อนเวลาที่เขาบาดเจ็บด้วยนะ
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่าลืมว่าต้องเตรียมยางสำรองไว้ไปวันพรุ่งนี้ด้วย
จริงสิพรุ่งนี้เขาจะจัดงานพิเศษไว้ต้อนรับทุกคนด้วยรับรองสนุกแน่ๆ
ว้าว
คืออะไรเหรอคะเป็นความลับเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเธอก็จะรู้กันเอง
ถ้าหากตามไปทางนี้แล้วก็ จะมีกุญแจซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ที่มีลักษณะเหมือนผีนะ
อยู่ตรงไหนงั้นเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อยู่นั่นไง
รอด้วยสิ อ๋อ
อ๋อ อยู่ไหนกันนะ
อ๋อ หาเจอแล้ว ฮ่า คนที่หากุญแจนี้พบจะได้เป็นผู้เปิดกล่องสมบัตินี้ออกมาได้นะ
อ๋อว้าว
มันเป็นกล่องสมบัติจริงๆด้วย บางทีมันอาจจะมีไม้ถูพื้นทองคำอยู่ข้างในก็เป็นได้นะ
พูดอะไรของนายอ่ะมันจะต้องเป็นกล่องไปรษณีย์ต่างหากแล้ว กล่องทองคำของฉัน อ๋ออ๋อ อ๋อ คลีนี่ ฉันว่านายฉันเก็บกุญแจเอาไว้จะดีกว่านะ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าถ้านายเก็บทั้งกุญแจและแผนที่เอาไว้แล้วนายเกิดไปหาสมบัติโดยไม่พาฉันไปด้วยขึ้นมาล่ะ
อะไรนะนี่นายคิดจะเอาสมบัติไปครองคนเดียวเลยงั้นเหรอ
พูดอะไรของนายนะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมบัติอยู่ที่ไหนอ่ะเพราะว่าฉันไม่มีแผนที่นี่นะ
อืมก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะทิ้งกุญแจไว้ให้นายก็ได้นะแต่ว่าฉันจะต้องเก็บแผนที่ไว้แบบนั้นได้หรือเปล่าล่ะ
อืมเอางั้นก็ได้
เอาล่ะ
เราจะไปที่ไหนต่อกันดีล่ะ
อืม
โอ้โอ้
โอ้ตามฉันมา
อืม
เฮลลี่หมูของเราอะเลอะไปหมดแล้วนะ ขอโทษนะจินไว้ฉันจะทำความสะอาดให้ทีหลังนะเฮ้ยแปลกจังเลยมันหายไปไหนนะ เฮลลี่
อ่ามันน่าจะถึงได้แล้วนะเรามากันถูกที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้างั้นทำไมไม่เอาแผนที่ออกมาดูอีกรอบล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วแต่นายต้องหลับตาเอาไว้ก่อนนะ
อืมฉันหลับตาก็ได้
ฮะ พอตรงไปตามถนนของหุบเขาแล้ว ก็จะผ่านต้นไม้ยืนต้นตายอยู่ให้ตรงไปทางขวาเอาไว้แล้วจะเจอก้อนหินเป็นรูปช้างอยู่ ฮะมีก้อนหินรูปช้างอยู่จริงด้วย
ก้อนหินรูปช้างอย่างนั้นเหรอ
ยาฮูอ๋อโทษทีฉันบอกให้นายหลับตาไว้ยังไงล่ะนายฟาวแล้วนะ สมบัติจ้าโทษที
ฮะ หยุดอยู่นั่นเลยนะโทษทีฉันจะต้องชิงสมบัติมาให้ได้โทษทีนะ
ฮะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ยาฮูกล่องทองคำของฉัน
ไม้ถูพื้นทองคำของฉัน
เพิ่มพลังแรงใจ
เติมใจจากเธอก็คุ้มคุ้มคุ้ม
ซอยซอยซอยดื่มและก็ซอยกันสักหน่อยคอยคอย อยๆบอกว่าฮักกันบ่อยๆฮักมากหรือว่าฮักหน่อยดื่มแลคตาซอยบ่อยๆซอยซอยซอยดื่มแลคตาซอยแซ่บคักมากหลาย
ดื่มแลคตาซอยแซ่บคัก
ใครๆก็มักหลายหลาย
แลคตาซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคตาซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกแต่ความสุขไปด้วยกันดื่มแลคตาซอย แลคตาซอยแลคตาซอย แลคตาซอยแลคตาซอย แลคตาซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคตาซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกแต่ความสุขไปด้วยกันดื่มแลคตาซอย ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย
แลคตาซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณคับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอยดื่มแลคตาซอย One two three four five สับปาริสับปาริ One two three four five うまいです One two three four five สับปาริสับปาริ One two three four five 大好きですแลคตาซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณคับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอยพวกเราก็ชอบดื่มแลคตาซอยใครๆก็ชอบดื่มแลคตาซอย ห้า บาท
ส่งความสุขความสดใสด้วยแลคตาซอยห้าบาท
ตื่นมาดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีรถติดดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีติดงานดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันทีติดแฟนดื่มแลคตาซอยพร้อมขวดใหม่อร่อยพร้อมประโยชน์ดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันที
แลคตาซอยอร่อยมีคุณค่ามีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็นจำเป็น แลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็นจำเป็น แลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นยังไงพบข้อมูลคลิก แลคตาซอย ดอท คอม
แจของฉัน ยะ โอ้ ยะฮะโอ้โอ้โอ้ เอ้ยฮะโอ้ ยะฮะ คลีนนี่โอ้ โอ้โอ้โอ้พี่ ฉันอยู่ตรงนี้ โอ้โห ช่วยฉันด้วย รอฉันเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกทีมกู้ภัยเดี๋ยวนี้
ว่าไงนะ นายทำของที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้หายไปอย่างนั้นน่ะเหรอ
ว่าแต่นายทำอะไรหายไปอย่างนั้นเหรอ
แผนที่สมบัติเนอะ
แผนที่สมบัติเหรอ
ฉันตั้งใจว่าจะเล่นเกมล่าสมบัติหลังจากสอนเด็กๆแล้วนะสิ
เออเฮลลี่ว่าแต่ว่าใช้เศษกระดาษที่ดูเหมือนเศษขยะวางอยู่บนโต๊ะนั่นหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อใช่แล้วเธอเห็นเหรอ
เออคือคือว่าฉันคิดว่าเป็นขยะก็เลยเอาไปทิ้งแล้ว
ว่าไงนะฉันอยากจะทำให้มันดูเหมือนแผนที่สมบัติจริงๆตั้งหากเล่าเฮ้ยไม่รู้ไม่ชี้จริงๆด้วย
ขอโทษด้วยนะเฮลลี่ อ๋อ ค่ะหน่วยกู้ภัยจินพูดค่ะ
จินเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะ
มีอะไรเหรอ
คลีนนี่ตกลงไปตรงหน้าผาหุบเขานกฮูกนะ
เข้าใจแล้วฉันจะส่งทีมกู้ภัยไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ
เฮลลี่ นายล่วงหน้าไปดูเหตุการณ์ก่อนเลยนะ
เข้าใจแล้ว อ๋ออยู่นั่นไง คลีนนี่
มาแล้วเฮลลี่
ไม่ต้องห่วงนะคลีนี่หน่วยกู้ภัยกำลังจะมาช่วยแล้วล่ะ ฮะมาโน่นแล้วไง
ย่า เฮลลี่
ทางนี้เลยพอลลี่
รอเดี๋ยวนะเฮลลี่ฉันจะลงไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ รอยแอมเบอร์ถ้าฉันลงไปช่วยเตรียมกระเช้ากู้ภัยให้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
เฮลลี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะเราจะพาเธอขึ้นไปอย่างปลอดภัยเอง
ขอบใจมากนะ
รอยดันกระเช้ากู้ภัยมาได้เลย
เข้าใจแล้วพอลลี่
อีกนิดนึง ค่อยๆก้าวเข้ามานะ
ฉันกลัว
เฮลลี่
คลินนี่ไม่ต้องกลัวนะฉันจะช่วยดันอยู่ข้างล่างให้ก้าวขึ้นไปเลย
ฉันก้าวไม่ออก
ไม่เป็นไรนะคลินี่นายต้องทำได้ช้าๆไม่ต้องรีบ ดีมากคลินี่
อ๋อมันอันตรายมากเลยนะเนี่ย
รอยค่อยๆดึงขึ้นไปได้เลย
ได้เลยเฮ้ยเฮ้ย จุ๊บ
อะไรนะพวกเธอหาสมบัติกันเหรอ
เออนี่ไงล่ะ
อ๋อนี่แผนที่สมบัติของฉันนี่อ๋อต้องขอโทษพวกเธอจริงๆนะฉันแค่ทำเอาไว้เพื่อเล่นเกมล่าสมบัติกับพวกเด็กๆในวันพรุ่งนี้เท่านั้นเอง
ว่าไงนะโอ้ถ้างั้นนี่ก็เป็นของปลอมงั้นเหรอโอ้กล่องทองคำของฉันไม้ถูพื้นทองคำของฉันก็ด้วยอะ
อย่าเพิ่งโกรธเลยนะมันมีสมบัติอยู่จริงๆอะ
จริงๆเหรอ
ทาดา
ฮะนี่มันอัลบั้มภาพนี่นะ
มันเป็นภาพที่มีความทรงจำของเมืองนี้อยู่
ว้าวยอดไปเลยนะนั่นสินี่เป็นการประกวดครั้งแรกส่วนนี้ก็เป็นกีฬาสีของเราและภาพนี้ พวกเรานี่นะ <laughs> นี่น่ะเหรอสมบัติที่เธอบอกพวกเราเนอะ
เธอคิดว่าเมืองของเราเปรียบได้กับสมบัติล้ำค่างั้นเหรอ
อืมใช่แล้วแอมเบอร์เธอฉลาดมากเลย
เฮนรี่ทำอัลบั้มภาพพวกนี้มาให้ทุกคนจริงๆงั้นเหรอ
เป็นของขวัญที่ดีมากเลยล่ะเฮนรี่
พวกเราแย่มากจริงๆอะที่เอาแต่โลภมากกันอยู่ได้น่าอายที่สุดเลยอะนั่นสิ
แต่ว่านี่นะเป็นความลับของเด็กๆทั้งสามคนนะฉันวางแผนจะเซอร์ไพรส์พวกเขา
เข้าใจแล้วพวกเราจะเก็บไว้เป็นความลับเอง
อ่า โชคดีจังเลยนะที่ตามหาแผนที่สมบัติเจอแล้วฉันโล่งใจมากเลย
ลุยกันเลยเตรียมความพร้อมกับสิ่งผู้กล้าโรโบคาโพลี ทุกทุกครั้งที่เรียกหาพวกเขาจะมาหาเราเสมอ คือพื้นแท้ ของพวกเราโรโบคาโพลี เมื่อไร ต้องการให้ช่วยพวกเขาจะมาทุกเวลา โพลีว่องไวและยังกล้าหาญ แข็งแกร่งกว่าใครทั้งนั้นแอมเบอร์ใจดีและมีไหวพริบเฮลลี่คนนำทางอยู่บนท้องฟ้า พร้อมช่วยเหลือ ทีมกู้ภัยผู้กล้าหาญโรโบคาโพลี กล้าเผชิญหน้าเรื่องได้ไม่ยากพวกเขานั้นพร้อมจะแก้ไข เพื่อนแท้ของเราทุกคน โรโบคาโพลี ส่งเสียงเรียกให้ดังกึกก้องโรโบคา โพลี